วันนี้พามาดูต้นอโกนิมานะคะ หรือทรัพย์มงคล ภาพนี้เป็นภาพที่ได้มาตั้งแต่ต้นนะคะ และปัจจุบันนี้ค่ะ ความเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะคะ ทั้งใบที่เพิ่มขึ้น มีดอก แล้วก็ใบใหญ่ขึ้นค่ะ เริ่มเต็มกระถางแล้วนะคะ อโกนิมานี่มีหลายสายพันธุ์มากนะคะ อันนี้จะเป็น ก้านออกจะเป็นแดงๆ แล้วก็เป็นจุดๆ มีอยู่ใบหนึ่งที่เป็นสีเขียวก้านแดงนะคะ ข้างหลังเขาก็จะสวยด้วยนะคะ ไม่ใช่สวยแต่ข้างหน้าอย่างเดียว อันนี้ด้านหลังของใบเขานะคะ จะเป็นจุดๆ อันนี้ยังไม่ได้เช็ดนะคะ เนี่ยค่ะ ใบนี้เป็นสีชมพูเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ก้านเขาก็จะขาวอมชมพูนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นชมพู ใบชมพูจุดๆอย่างนี้นะคะ คือด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ย สีต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ข้างหน้าก็สวยอีกอย่าง ข้างหลังก็สวยอีกอย่างนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็คงต้องเปลี่ยนกระถางแล้ว แล้วเดี๋ยวพัฒนาการเป็นดอกยังไง เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ตามจริงแล้วเนี่ยเคยไปดูมาว่าถ้ามีดอกก็ให้ตัดทิ้งนะคะ แต่นี่ไม่กล้าตัดขอให้เขาเป็นตามธรรมชาติดีกว่าค่ะ แล้วจะมาอัปเดตอีกทีนึง คลิปนี้ฝากต้นอโกนิมาทรัพย์มงคลไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ